เฮ้อออกรถมาตั้งนานแล้วไม่รู้จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตอนไหนดีนะ
อ้าวคุณอ้อคุณทำอะไรของคุณน่ะ
เอ้าก็เช็คระดับน้ำมันเครื่องไงแต่ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง
อุ้ยสมัยนี้ Ford Next Gen อ่ะเขามีแอปพลิเคชันตรวจเช็คระดับน้ำมันเครื่องแล้วนะ
เอ้าแล้วมันต้องทำยังไงอะ
เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Fordpass เลือกรถยนต์ และกดเลือกอายุน้ำมันเครื่อง
เห็นไหมแค่นี้คุณอ้อก็รู้ระดับน้ำมันเครื่องสำหรับที่เขาเช็คระยะได้แล้ว
และคุณอ้อรู้ไหม นอกจากการเช็คระดับคุณภาพน้ำมันเครื่องแล้ว ยังสามารถที่จะค้นหาศูนย์บริการ Ford และนัดหมายผ่านแอปพลิเคชัน Fordpass ได้ด้วย
อ๋อการมี Fordpass มันดีอย่างนี้นี่เองต้องโหลดมาใช้บ้างละ
สำหรับจังหวัดราชบุรีสามารถเข้าใช้ได้ที่ฟอร์ดเตชะอัมพร สาขาตัวเมืองบางแพและบ้านโป่งนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย